บทสาธยายธรรม เรื่อง อวิชชาปัจจยสูตร คำถามที่ไม่ถูกต้อง ย่อมไม่ใช่หนทางแห่งการประพฤติพรหมจรรย์ และเมื่ออวิชชาดับ ความเห็นผิดทั้งปวงย่อมดับไป ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมัยสังยุต กลารขติยวรรค เจริญพรสาธุชนผู้มีปัญญาเป็นเครื่องดำเนินไปในทางสายกลางทุกท่าน ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทรงแสดงถึง วิธีการตั้งคำถามที่ถูกต้อง เกี่ยวกับสัจธรรมอันลึกซึ้ง มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ทรงปฏิเสธคำถามที่ตั้งอยู่บนฐานของความเห็นผิด และทรงสถาปนาทางสายกลาง คือปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบ พระสูตรนี้มีชื่อว่า อวิชชาปัจจยสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า อวิชชา ปัจจยา แปลว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย เมื่อรวมกันแล้ว อวิชชาปัจจยสูตรจึงหมายถึง พระสูตรที่ว่าด้วยอวิชชาเป็นปัจจัย หัวใจของพระสูตรนี้คือการปฏิเสธคำถามที่ไม่ถูกต้องหรือ โนกันโลปัญโห ซึ่งตั้งอยู่บนฐานของความเห็นผิด คือความเห็นว่ามีชีวะ ซึ่งก็คือตัวตน ที่เป็นสิ่งเดียวกับสรีระ ซึ่งก็คือร่างกาย หรือเป็นคนละสิ่งกับสรีระ และทรงแสดงให้เห็นว่า ความเห็นผิดทั้งสองนี้เป็นอุปสรรคต่อการประพฤติพรหมจรรย์ และได้ทรงสถาปนาทางสายกลาง คือปฏิจจสมุปบาท ขึ้นมาแทนที่ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัย โดยปราศจากตัวตนที่เป็นผู้กระทำหรือผู้เสวยผล เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด หรืออนุโลม แก่เหล่าภิกษุ เมื่อทรงแสดงจบแล้ว ภิกษุรูปหนึ่งผู้มีทิฏฐิอันเพี้ยนได้ลุกขึ้นกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ชรามรณะคืออะไร และชรามรณะนี้เป็นของใคร พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสว่า นั่นไม่ใช่คำถามที่ถูกต้อง เพราะไม่ว่าท่านจะถามว่า ชรามรณะคืออะไร และชรามรณะนี้เป็นของใคร หรือจะถามว่า ชรามรณะเป็นอย่างหนึ่ง และผู้ที่เป็นเจ้าของชรามรณะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองคำถามนี้มีเนื้อความเดียวกัน ต่างกันเพียงพยัญชนะเท่านั้น ดูกรภิกษุ เมื่อมีความเห็นว่า ชีวะกับสรีระเป็นสิ่งเดียวกัน การประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี หรือเมื่อมีความเห็นว่า ชีวะเป็นอย่างหนึ่ง สรีระเป็นอีกอย่างหนึ่ง การประพฤติพรหมจรรย์ก็ย่อมไม่มี ดูก่อนภิกษุ ตถาคตย่อมแสดงธรรมโดยสายกลาง ไม่เข้าไปใกล้ส่วนสุดทั้งสองนั้น ว่า เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ จากนั้นภิกษุรูปนั้นก็ได้ทูลถามในทำนองเดียวกันนี้ กับองค์ประกอบที่เหลือทุกข้อในสายปฏิจจสมุปบาท และพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงปฏิเสธว่าเป็นคำถามที่ไม่ถูกต้อง และทรงแสดงทางสายกลางด้วยหลักปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมทุกครั้ง และพระผู้มีพระภาคได้ตรัสต่อไปว่า ดูก่อนภิกษุ และก็เพราะอวิชชานั่นแหละดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือ ความเห็นผิดทั้งหลายที่ซัดส่ายไปต่างๆนานา ที่ว่าชรามรณะคืออะไร และชรามรณะนี้เป็นของใคร หรือว่าชีวะกับสรีระเป็นสิ่งเดียวกัน หรือว่าชีวะเป็นอย่างหนึ่ง สรีระเป็นอีกอย่างหนึ่ง ความเห็นผิดทั้งหมดนั้น ย่อมถูกละได้ มีรากเหง้าอันตัดขาดแล้วทำให้เป็นเหมือนต่อต้นตาลทำให้ถึงความไม่มีอยู่ มีความไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตเป็นธรรมดา และพระองค์ได้ทรงแสดงเช่นเดียวกันนี้กับองค์ประกอบที่เหลือทุกข้อในสายปฏิจจสมุปบาท ข้อคิดอันประเสริฐ ที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการตั้งคำถาม และในการแสวงหาคำตอบ ขอให้เราจงอย่าได้มัวไปเสียเวลากับคำถามที่ว่า ใครเป็นผู้ทำ ใครเป็นผู้เสวยผล แต่จงหันมาใช้ปัญญาพิจารณาว่า อะไรเป็นเหตุปัจจัยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น และอะไรคือหนทางที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นดับไป เมื่อเราสามารถเปลี่ยนมุมมองจากการยึดมั่นในตัวตน มาสู่การเห็นแจ้งในเหตุปัจจัยได้แล้ว เราก็จะสามารถดำเนินไปบนหนทางที่ถูกต้อง และนำไปสู่การดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้